ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับวันนี้ผมจะพามาชมร้านปลาถุงสวยงามร้านหนึ่งครับร้านพี่บอยเจ้าดั้งเดิมเช่นเดิมนะครับอ่ะเรามาดูพี่บอยกำลังเปิดร้านใหม่นะนี่ ตรงนี้เลยครับไม่ธรรมดานะเนี่ยเห็นไหม ร้านใหม่ นะฮะตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กเนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับมีปลายบ้างนะฮะ มุมแรกกันนะครับนี่มังกรทองนะนี่สามพัน
ปลาจะตอน
เห็นไหมฮะ
ร้อยหนึ่งร้อยห้า
ทองมาเลยนั่นเอง
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมที่ปลาอยู่ด้วย ปันรู้ว่าผมว่า
อันนี้ดู
มันขายปลา
ดูก็คล้าย
ยัดยัด
คล้ายเขียวเหมือนกันนะคล้ายตาพัดเหมือนกันอ่ะมาดูมังกรแดงดิ อ่ะตามนี้กันนะตามที่เขียนไว้นะ อ่ะนี่ฮะ อีกสิ่งนี้นะครับ อ่าปลาคอยหงนะเก้าร้อยสิบราคาตามนี้กันนะครับ มังกรแดงนี่ อันนี้ Red Bee นะ Red Bee นะครับไม่ใช่ Super Red อ่าลองดูฮะ ต่อมามังกรทองมาเลยนะครับสี่พันห้านี่ตัวเล็ก
มันมันนั่งเล่นเกมเหมือน
นี่อีกสิ่งนี้นะฮะนี้อ่า มังกรทอง super high black นี่ super high black นะฮะนี่สามพันห้า ปลาถุงสวยๆก็มาดูได้นะร้านพี่บอยเลือกเป็นตัวตัวนะ มังกรเงินนี่ อ่ะแล้วก็นะฮะมังกรเงินไซส์ใหญ่หน่อยเจ็ดร้อยห้าสิบ
ว่าไงพี่เอาอะไรไหม
เห็นไหมฮะ
เอาอะไรเพิ่มอีก
เออ ของเฮียนี่มีปลา L สองตัวใช่ไหม
แมวอะไรอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวลองดูตัวนี้
ปลา L นี่ตัวขนาดนี้
ตัวนี้ผมดูไกลๆแล้วเนี่ยเป็นออสเตรเลียนะเนี่ย
นี่เล็กเหรอ
หน้าเล็กอันนั้นใหญ่
อัน
เนี่ยไซส์นี้ได้ไหม
เดี๋ยวพี่บอยติดลูกค้าแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยถาม
เอาห้าร้อยบาทพี่เอาไปเลี้ยงกับปลาอาได้เลย
เนี่ยออสเตรเลีย ผมว่าออส
ใช้ตัวนี้ได้ครับอยู่ สบาย
ไม่ใหญ่หนูยังไม่เหรอ
อัน
มันโตช้า
อันนี้ออสเตรเลียป่ะพี่ใช่ไหมอ่าโอเคออสเตรเลียครับ
มันโตช้าแต่มันขาวสวยพี่มันต่างกับไอ้พวก
อ่ะต่อมานะฮะ
สีเผือก
ปลากายเผือกนี่แปดร้อยห้าสิบ
เออ
ของพี่บอยนี่ดีนะคือชื่อราคาเขียนเลยไม่ต้องถามนะฮะ
ขาวนวลเลยล่ะ
แล้วก็เสือดาวนี่
แล้วมันไม่ใหญ่มาก
นะครับเสือดาว
ไม่เหมือนซักเสื้อไทย
นี่
ไม่ผิวไม่ติด ตัวเล็กครับ
สวยๆนะสามร้อย
ได้ได้ครับ
นี่ฮะร้อยห้าสิบก็มีไซส์เล็กลงหน่อย
ได้ได้
อันนี้ฮะเทพา
เออได้
เทพาครับ
กำลังดีนะ
สองตัวก็ร้อยห้าสิบนะ นี่ปลากาย
อืม
ปลากายเนี่ยฮะเขาบอกดาวสั้นนะพันห้า
นะพี่นะ
ค่ะ
นี่สวยนะ
ค่ะ
พันห้าตัวนี้เป็นสั้นนะ short body นะ ลองดูทีฮะ ก็สั้นอยู่นะเออ พาคูเผือกนะฮะเปคูนั่นเองสามร้อยห้าสิบกินกระจายตัวเนี้ย นะฮะ ตองลายก็มีนะครับนี่ แล้วก็มังกรเผือกนะนี่ อ่า งวงช้างก็มีตัวใหญ่นะนี่หกร้อยบาทขอดูหน้าหน่อย เห็นไหมฮะ ฟอนโตซ่านะครับหกร้อย ตามนี้นะฮะ ฟอนโตซ่าเหมือนกันนะนี่สีเริ่มมาแล้วหกร้อย ตอนนี้ฝนตกอยู่นะฮะอ่ะ ต่อไปมุมนึงนะฮะบอเนียว บอเนียวนี่สามร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วก็กระพงลายนะสามร้อยห้าสิบนี่ ปลาน้ำก่อยนะกระพงลาย แล้วก็เสือพ่นน้ำพม่านะนี้ ปลาม้าก็มีบางท่านตามหาอยู่นะนี่ปลาม้า นี่เห็นไหม อ่ะแรมนะฮะแรมแรมเจ็ดสี่นะนี้ สองร้อยนะ มีประมาณดูคร่าวๆมีประมาณสี่ห้าตัวได้ประมาณนี้นะ อ่ะนี่ฮะ กี่ตัวเดี๋ยวลองดูเอาออก มีห้าตัวเอ้ยกี่ตัวนะ มีหกตัวนะครับหกตัว หกตัวนะฮะแรม อ่าแล้วนี่นะฮะ กระทิงพม่านะครับนี่สามร้อยห้าสิบ กระทิงไฟก็มีนะ สามแถวนี่สวยๆห้าร้อย นะฮะ อันนี้กระทิงไฟเจ็ดร้อยอันนี้ฮะ อ่านี่ กระทิงไฟเจ็ดเจ็ดร้อยไปแล้วอ่ะโตขึ้นมาหน่อยเก้าร้อยอันนี้ อันนี้กระทิงงูหลามนะฮะ ห้าร้อยอ่ะลองดู หน้าตาเป็นไงใกล้ๆ นี่ อันนี้ฮะ ลายก็เหมือนงูหลามอ่ะคล้ายๆ ก็กระทิงน้ำจืดบ้านเราเนี่ยแหละ กระทิงธรรมดา อ่ะต่อมา alligator นะฮะ alligator gar ก็คือแปดร้อยห้าสิบอันนี้กดเผือกดีกดเผือก กดเผือกตาแดงนี้ สามร้อย นะฮะ ปลาช่อน Fire Ice นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ ไฟไอนี่ ชนงูเห่าสาวินนี่น่าสนใจตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่งูเห่าสาวิน อ่านี่ฮะคลาสสิกนะตัวนี้ ตัวใหญ่ยาวมากด้วย กดเผือกไปแล้วอ่ะช่อนงูเห่าสาวินนี้พันหนึ่งนะฮะนี้ งูเห่าอีกแล้ววดีก็มีนะนี่ ช่อนแดงใบโต้ฮะอินของอินโดนะเก้าร้อยบาท L หนึ่งเก้าหนึ่งสามพันนะนี่ตัวนี้ อ่ะลองดู นี่ฮะ L หกร้อยสามพันนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย พี่บอยมีปลาแปลกๆเยอะนะอ่ะ L สองห้าสี่ศูนย์นะแก๊กซี่นะ สามพันห้าเนี่ยแก๊กซี่จุดๆเลยเห็นไหมอ่ะดูใกล้ๆ ต้องดูด้านนี้เห็นไหม นี่ก็แก๊กซี่นะสามพันห้า นี่ฮะ L ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็มีนะครับดูดตะไคร่น้ำได้ดีมากห้าร้อยบาท อ่ะด้านนี้ก็เต่าหมูบินนะครับสองพันห้า เต่าหมูบินนี่ L สองร้อยนะครับพันแปดอ่ะ L ศูนย์เจ็ดห้านะครับพันแปด นะศูนย์เจ็ดห้า ตัวนี้ก็สวยดีนะอ่า ตอนนี้มีไอน้ำนิดนึงเพราะฝนตกนะครับ L สามสามสาม อ่ะ หนึ่งหกห้านะนี้เผือก หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งสองพันนี่ สามสามสามก็มีนะฮะนี่ อ่ะหนึ่งสี่สี่ก็มีนะนี้ ที่บอยปลาเยอะมากอ่ะพานาเมนต์ ฟอยด้าก็มีครับแล้วก็ฟอยด้าแปดร้อยห้าสิบนะไซส์นี้ บิเชียไทเกอร์เก้าร้อยใหญ่เหมือนกันอันนี้ อ่ะอันนี้บิเชีย บ้างนะครับสี่ร้อย อ่ะเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะฮะ อ่าด้านนี้ของพี่บอยปลากระโฮไทยนะครับ หางแดงๆเลยสามร้อยห้าสิบบาท ปลาตองลายนี่แปดร้อยห้าสิบ เสือต้ออ่ะใครหาเสือต้อเหลืองๆลายเล็กเนี่ยมาร้านพี่บอยได้เลยครับตัวกลางนี่เหลืองมาก อันนี้ฮะ เสือตอไทยนะแม่น้ำโขงนะครับอ่ะ กระทิงพม่านี่ สามร้อยห้าสิบราคาตามนี้เลยนี่ฮะกระทิงพม่า ดูลายหน่อยฮะ ตะเพียนทองสั้นนะนี้ อ่ะกระโห้ อ่ะอีกมุมหนึ่งนะฮะ ปรากฏทองคำก็มีนะนี่ กายเผือก พวงน้ำเงินนี่ อ่ะตามนี้คูลี่ก็มีนะฮะ วิเชียทอง เทพาน้ำสาน้ำจืด ยี่สกไทย กระโห้ ตะภาคนะฮะตะภาคเหลือง อ่ะได้เผือกก็มีนะตาแดงดิสองตัวร้อยห้าสิบ ละแห กายเผือกอันนี้ อันนี้ฮะ อันนี้เป็นปลา ปลากากาแดงเผือกนะกาแดงเผือก อ่ะประมาณนี้ ช่อนทองสั้นนี่พันเจ็ดเป็นทองเลยนะ อ่ะลองดูนี่นี่นี่
แอปให้บอลมันยกมาก
อันนี้ก็สวยนะช่อนทองสั้นสองพันห้าตัวใหญ่นะตัวเนี้ย อันนี้ฮะใหญ่ เห็นไหมนี่ หมาจูอ่ะดู อ่ะนี่ครับเยอะมากนะร้านพี่บอย สายที่ชอบปลาแบบรวมๆเนี่ยมาดูร้านนี้ก็ตะลึงนะอ่ะไม่ธรรมดา แป้นหัวโหนกอะไรก็มีนะตัวสองร้อย ปลาเป้าซีร่อนอ่ะอย่างเงี้ยวิเชียเผือก ปลาเป้าฟิชโชก็มีนะฮะ นะมีเยอะนะครับแบ็คโกสอ่ะประมาณนี้ครับเยอะมาก
อ๋อ อ๋อเพราะ standee ที่เราคุยกันใช่ไหมว่าเขาถามว่าทันไหมใช่ไหม
หมูจักรพรรดิอ่ะ
แล้วไฟล์ส่งมาหรือยัง
แมวลาย อันนี้ฮะ นะครับเยอะมาก ซิลเวอร์ไพก็มีนะฮะนี่ สองร้อยห้าสิบอ่า หมูได้เมฆ
กลางก็ซ้อนเลย
หมูได้เมฆฮะนี้ อันนี้ฮะ เดมาสั้นนะฮะนี้สองร้อยบาทอ่ะ ตะกับหน้าแดงก็มีนะหลบด้านหลังนี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ฮะ เยอะนะครับเยอะมาก โลมาก็มีนะใครหาปลาที่ชอบเล่นกับลูกปิงปองเนี่ยได้เลย นะฮะ เสือพ่นน้ำ อัลเกเตอร์มีตัวเล็กสองร้อย กระดี่นางฟ้านะสองร้อยนี่ อันนี้ฮะ อันนี้ แรดแดงอินโดก็มีนะฮะ คอยด้า อัลลิเกเตอร์นะนี้อ่ะ นี่ อันนี้ฮะ อ่ะมาดูด้านล่าง ก็มีปลาไหลสามสีนะฮะนี่ อ่าตามนี้ฮะกระทิง อ่าดูคร่าวๆกันครับเยอะมาก ปลาสิงโต วิเชียเผือกสั้นก็มีนะนี่ ดุกแพนด้าก็มีนะกระเบนในประมาณนี้ครับเยอะมาก ปลาปอดก็มีนะนี่พันสามร้อยบาท อ่ะดูคร่าวๆนะฮะด้านล่างแคยักษ์ก็มีนี่ บางท่านชอบใส่ monster เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบนะฮะแคยักษ์อ่ะขอดูหน่อยนะฮะ นี่นี่ กุนช์นั่นเองนะกุนช์ นี่ฮะ แล้วก็ดุกหนามได้เจอ นะฮะเยอะมาก อ่ะประมาณนี้นะครับ red tail อ่ะ ปลาไหลสามสีก็มีนะสายแปลก บางคนชอบนะเนี่ยมันแปลกดีฮะ แปดร้อยห้าสิบบาท นี่ฮะสวยนะ ลายแบบแกรนิตเลยนะหินแกรนิตเลยเนี่ย สวยนะเนี่ย red tail อ่ะประมาณนี้เยอะมาก alligator ก็มีนะนี่ฟอยด้าก็มี alligator ถุงเป็นฝ้านิดนึงนะฝนตกฟอยด้า โอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะฮะ อันนี้ฮะปักเป้านะฟาก้าตัวใหญ่พันสามอันนี้ ฟอนโทซ่านะพันหนึ่ง
สรุปว่าเอากลับบ้านไปแล้ว
เนี่ยฟอนโทซ่าอ่ะ หัวกระดงสูงประมาณนี้บอร์เนียว โอเคครับนี่ ปลากระพงขาว ปลาน้ำก่อยนะนี่บางท่านก็ชอบ เสือต้อนนี่เยอะมากนะฮะ สวยๆเหลืองๆนะครับ เสือต้อนลายเล็กเยอะมาก ปลาบึกแท้ บูธ catfish อะไรก็มีนะนี่บูธ catfish อ่าโอเค คาวเตต้าห้าร้อย เดคอรัสนะคะนี้ตะเพียนสั้นอันนี้อ่ะ อ่ะนี่ฮะ ทอกกิ้งก็มีนะนี่สามร้อยตัวใหญ่อยู่ โอเคครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้นะฮะ กระโห้ ด้านนี้ก็มีซักเกอร์เผือกธรรมดานะครับ ซักเกอร์ดำ กบ horn frog ก็มีนะนี่ horn frog อันนี้ฮะ
สองร้อยแปดสิบ
อ่ะ อันนี้ก็ alligator กาตัวใหญ่นะ alligator กาตัวเบลเลอร์เลยเนี่ยหนานะสองพันบาท ด้านนี้ก็เสือตอนะฮะเสือตอด้านล่าง
ใส่ ใส่กระเป๋า
นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์พี่บอยนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับครับผม
เปิดร้านเปิดทุกวันไหมพี่
ทุกวันเลยครับ
อ่าโอเคครับอ่ะ
ครับผมครับ
อ่าฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับร้านพี่บอยนะโอเคบ๊ายบาย